นิยายเรื่องกับดักร้ายลวงใจรักตอนที่ สิบสองทับสอง วิว เขาเริ่มแล้วสินะซึ่งเธอก็เดาถูกว่าจินกำลังจะพูดถึงเรื่องอะไร เลี่ยงมาก็หลายวันแต่อย่างไรก็ไม่สามารถหนีพ้นได้ เหมือนกับหัวใจตัวเอง ที่ไม่ว่าจะหลีกหนีแค่ไหน สรุปแล้วมันก็ยังวนกลับมาที่เดิม มันเหนื่อยเปล่าๆวิวยังรักพี่จินอยู่ค่ะ พยายามตัดใจเท่าไหร่แต่ก็ไม่เคยทำได้สักที วาริชาพูดขึ้นโดยที่ไม่ต้องรอให้จินเปิดคำถาม เสียงหวานนั้นแคนหัวเราะออกมาเบาๆแต่คนฟังเจ็บลึกจนอยากจะรั้งร่างบางเข้ามากอดเอาไว้ ถ้อยคำที่เขาเคยพูดเร็วๆกับคนตัวเล็ก มันย้อนกลับมาทำร้ายตัวเองจนกระอัก แต่ไม่น่าเชื่อเลยว่า วาริชายังคงยึดมั่นต่อความรักขนาดนี้ ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่บ้าง และเขาจะไม่ปล่อยให้ของมีค่าหลุดมือไปอีกเด็ดขาด แล้วก็ตกใจมากนะคะ ตอนที่กลับมาเจอพี่อีกครั้ง เหมือนโลกถล่มลงมาตรงหน้า วิวเองก็ทำตัวไม่ถูกตอนเจอกัน พี่ทำเหมือนจำวิวไม่ได้ พี่อยากรู้ว่าเราจะทำยังไงตอนที่เจอพี่ก็เท่านั้น แต่พอทำเหมือนไม่รู้จักกัน รู้ไหมว่าพี่โกรธมาก โกรธเธออย่างนั้นน่ะเหรอทั้งที่คนที่ควรรู้สึกแบบนั้นน่าจะเป็นคนที่โดนกระทำมากกว่านะ แต่ที่พี่จินบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ใช่ มันคือความตั้งใจ เพื่อนเขามันเอาไปเล่าให้ฟังอยู่บ่อยๆแต่ตอนนั้นยังไม่สนใจ จนกระทั่งเห็นรูปที่มันพาพนักงานไปเลี้ยง ก็เลยซักถามจนได้ความมา ตอนแรกเขาเห็นแค่รูปแต่ว่ามันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เพื่อความแน่ใจ จึงถามเพื่อนไปว่าชื่ออะไร แล้วก็ได้คำตอบที่กระจ่างว่า ชื่อว่าวาริชา ชื่อเล่นชื่อว่าวิว คงมีไม่กี่คนหรอกนะที่จะมีชื่อจริงและชื่อเล่นเป็นชื่อเดียวกับคนที่หายไปจากชีวิตของเขาไป หาตั้งนาน สุดท้าย เราก็อยู่ใกล้แค่นี้เอง วิวไม่อยากกลับมาเจอพี่จิน พอเจอแล้วก็ยิ่งตอกย้ำความรู้สึกเดิมๆค่ะ กว่าจะกลับมาเป็นผู้เป็นคนได้ก็ตั้งนาน กลัวว่าอาทยุจะรำคาญก็เลยต้องแอบร้องไห้ตอนกลางคืนเท่านั้น เหงาก็เหงา กลัวด้วยเพราะไม่เคยเข้ามาอยู่ที่เมืองหลวง ผู้คนที่นี่ไม่เหมือนคนที่บ้านของเรา สังคมก็แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง น้อยคนนักที่จะเห็นคนแปลกหน้ายิ้มให้กัน หลับตาลงทีไรก็นึกถึงแต่ภาพของพี่จินตอนที่อยู่กับผู้หญิงคนอื่น ภาพนั้นว่าเจ็บแล้วแต่มันยังเทียบไม่ได้กับอาการไม่รู้สึกไม่รู้สาของจิน เขาทำเหมือนกับว่าเธอไม่มีค่าต่อความรู้สึกของเขาเลยสักนิด นั่นแหละ มันทำให้เธอคิดว่าทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้นเป็นเพียงมายาที่เขาพยายามหลอกลวงเธอก็เท่านั้น และเธอก็โง่อย่างที่เขาว่าจริงๆ จินได้แต่สะอึกเมื่อสิ่งที่อยู่ในใจของร่างบางเริ่มเผยมาทีละนิดทีละนิด คำขอโทษมันบางเบาไปเลยเมื่อฟังสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง วิว แล้วฟ้าก็เล่นตลกให้เราสองคนกลับมาเจอกันอีกครั้ง วิวได้แต่บอกกับตัวเองว่าอย่าเข้าใกล้ผู้ชายคนนี้อีกถ้าไม่อยากให้ทุกอย่างเป็นเหมือนเดิม วิวไม่ไว้ใจตัวเองเพราะมันอ่อนแอมันโกหกไม่ได้ สุดท้ายมันก็เจ็บปวดอย่างที่คิดเอาไว้จริงๆบางทีพี่จินก็ทำเหมือนวิวเป็นคนสำคัญ แต่พอมีคนอื่นเข้ามา วิวต้องกลายเป็นสิ่งที่ไร้ค่า กลายเป็นที่รองรับอารมณ์โดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ ว่าตัวเองทำอะไรผิดนักหนา จะไปก็ไม่ได้ จะอยู่ต่อก็เหมือนตายทั้งเป็น หญิงสาวสูดน้ำมูกเมื่อน้ำตาไหลทะลักลงมา เธอไม่รู้ตัวเองเหมือนกัน ทางที่เขาทำร้ายทำให้เธอเจ็บลึกมาก็เยอะ แต่ทำไมใจเย็นเต้นแรงยามที่ได้สบตากับจิน ขอโทษ คำสั้นๆแต่มันก็ทำให้วาริชาสะอึกได้ จินดึงคนตัวเล็กเข้ามากอดเอาไว้แน่น เนื้อตัวของเธอนั้นสั่นเทาจนชายหนุ่มต้องลูบหลังเพื่อปลอบโยนกัน ชีวิตของวิวเหมือนไม่สำคัญกับใครเลยตั้งแต่มาอยู่ที่กรุงเทพอยู่ตัวคนเดียวทั้งที่มีครอบครัว แต่ว่าพวกเขาก็เฉยชากับวิวเหลือเกิน พี่จิน วิวเคยคิดนะ หญิงสาวหยุดพูดไปชั่วขณะก่อนจะต่อด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือปานขาดใจ บางทีถ้าวิวไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้ว พออาจจะสบายใจกว่านี้ก็ได้ ทำไมถึงคิดแบบนี้ อย่าคิดแบบนี้อีกนะ แต่วิวเหนื่อย วิวไม่รู้ว่าจะอยู่ไปเพื่อใคร จินขมวดคิ้วผล่าตัวออกมาแล้วบรรจงเช็ดน้ำตาให้กับคนตัวเล็ก คนที่คอยอยู่กับวิว ก็มีแค่ตาย ส่วนคนอื่นๆ เขาจะดีกับวิวก็ต่อเมื่อจะใช้งานกันก็เท่านั้น เธอไม่ได้คิดจะฟ้องแต่ว่าตอนนี้อยากระบายสิ่งที่อัดอั้นออกมาทั้งหมดชีวิตเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเมื่อต้องอยู่คนเดียวในสังคมที่แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน มันคนละแบบกับตอนที่อยู่ที่โรงเรียนประจำ ไม่ต้องไปสนใจคนพวกนั้นแล้ว ต่อไปพี่จะดูแลวิวเอง กดจูบที่ข้างขมับหญิงสาวเมื่อเธอเริ่มหยุดสะอื้น รู้ไหมพี่ดีใจมากที่ยังสามารถกอดวิวเอาไว้ได้แบบนี้ พี่กลัวว่าวิวจะเกลียดพี่ไปแล้ว วิวก็อยากเกลียดแต่ว่าทำไม่ได้จริงๆ ถ้าเกลียดได้ วิวคงไม่ต้องทนเจ็บปวดมานานขนาดนี้เหมือนกัน ไว้ใจได้ใช่ไหมผู้ชายคนนี้ เขาจะหลอกอะไรเธออีกหรือเปล่า อย่าเกลียดกันเลยนะเพราะว่าพี่จะไม่ยอม จนถึงตอนนี้ก็ยังเอาแต่ใจและก็บ้าอำนาจ ยังมีเรื่องอะไรที่อยากพูดอีกไหม ระบายให้พี่ฟังก็ได้ วิว เธอกลืนก้อนสึกก้อนใหญ่ลงคอไปขอบตาก็เริ่มร้อนเผาขึ้นมาอีกแล้วลอก นึกทีไรก็สะเทือนจนใจแทบจะขาดออกจากกัน วิวแค่อยากจะกอดพ่อค่ะ แต่คงทำแบบนั้นไม่ได้ จินเป่าปากออกมาเพราะคิดเอาไว้อยู่แล้วว่าจะต้องเป็นเรื่องนี้ แค่โทรไปหาพ่อ พ่อก็ยังไม่อยากคุยกับวิวเลย ให้พี่วุฒิรับสายตลอด พี่วุฒิเองก็ไม่อยากคุยกับวิวเหมือนกัน เธอส่ายหน้าไปมาทางน้ำตา ตอนที่พี่จินถามว่าจะแวะกลับบ้านหรือเปล่า รู้ไหมคะว่าวิวอยากกลับมาก แต่ถ้ากลับไปแล้วทุกคนไม่มีความสุข เพราะพี่ใช่หรือเปล่า ลุงเมธ โกรธวิวเพราะเรื่องนั้นใช่หรือเปล่า วาริชาส่ายหน้าแทนคำตอบ มันเป็นเพราะวิวเอง วิวทำตัวเองค่ะ ไม่มีพ่อที่ไหนชอบหรอกนะเวลาที่เห็นลูกสาวตัวเองสร้างความอับอายมาแก่วงตระกูล ที่พี่จินพูดตอนนั้นมันก็เป็นความจริง ที่ว่าวิวเอาแต่วิ่งตามผู้ชาย วิวโกหกพ่อเพื่อที่จะได้ออกไปหาพี่ คนเขาก็พูดกันจนพ่ออับอายไม่กล้าออกจากบ้าน พูดเอาแต่ความสะใจโดยไม่นึกถึงว่ามันจะกระทบใครบ้าง โดยเฉพาะผู้หญิงตรงหน้า คนที่ทำร้ายชีวิตของเธอไม่ใช่ใครหรอกนะแต่เป็นตัวเขานั่นเอง พ่อกับพี่วุฒิเกลียดวิวแล้วพี่จิน วิวจะทำยังไงดีคะ เธอเม้มปากเข้าหากันแน่นพยายามกลั้นน้ำตาเพราะไม่อยากร้องมันแสบตาไปหมดแล้ว แต่ยิ่งฝืนตัวเองมากเท่าไหร่ ความอ่อนแอก็ยิ่งถาโถมมากเท่านั้น บางเวลาที่ท้อๆ ต่ายก็ยังมีพ่อมีแม่ให้ปรึกษา วิวได้แต่มองแล้วก็หลบไปร้องไห้ จะโทรไปหาพ่อหรือพี่วุฒิเขาก็ไม่อยากคุยกับวิว ส่วนแม่ วิวก็ไม่มี จินหลับตาลงแน่นเมื่อข้างในมันรู้สึกเจ็บแปลบ เขาทำทุกอย่างลงไปเพราะแค่อยากล้างแค้นอยากเห็นวุฒิพัฒน์เสียหน้าก็เท่านั้นเอง แต่เขาลืมนึกถึงจิตใจผู้หญิงคนนี้ ลืมไปว่าจะมีผลกระทบต่อใครอีกหลายๆคน วาริชาโดนทุกคนเมินใส่เพราะนำพาเรื่องเสื่อมเสียมาให้กับครอบครัว ผู้หญิงตัวคนเดียวมาใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพ ทั้งเหงาทั้งอันตรายแต่เธอก็ต้องฝืนตัวเอง เพราะกลับบ้านไปแล้วไม่มีใครต้อนรับ เขายังจำสีหน้าตอนนั้นได้เป็นอย่างดี ตอนที่เอ่ยปากถามเธอว่า อยากแวะบ้านหรือเปล่า สายตาของเธอน่ะ มันแสดงความคิดถึงออกมาอย่างเห็นได้ชัด แต่สุดท้าย กลับบอกว่าไม่กลับ คนที่ทำให้ทุกอย่างกลายเป็นแบบนี้มันก็คือเขาเอง แต่ตอนนี้วิวมีพี่แล้วนะ นิ้วหนาเกลี่ยน้ำตาออกจากใบหน้างาม ตอนนี้มันเปรอะเปื้อนไปหมดแต่ก็ยังคงงดงามในสายตาของเขาเสมอมา เธอมองหน้าจินแล้วส่งยิ้มมาให้กัน อีกอย่าง ไม่มีพ่อแม่ที่ไหนเกลียดลูกในไส้หรอกนะวิว ลุงเมธแกอาจจะทิฐิเยอะ แต่เชื่อสิ ว่าแกยังรอลูกสาวคนเล็กอย่างวิวอยู่นะ จริงเหรอคะ พ่อไม่ได้เกลียดวิวใช่ไหมพี่จิน จริงสิครับ ไม่ต้องร้องแล้วนะ ริมฝีปากนะจูบเข้ากับหน้าผากมน เอาไว้เราสองคนกลับบ้านไปแล้วไปกราบขอขมาท่านอีกที พี่เองก็ทำเรื่องเอาไว้เยอะเหมือนกัน วาริชาพยักหน้ารับแต่ใจยังไม่อยากให้จินไปเจอกับบิดาและพี่ชาย ไม่สามารถคาดเดาได้ว่า หากท่านรู้ว่าเธอกับจินนั้นมีความสัมพันธ์กันในรูปแบบลึกซึ้งไปแล้ว มันจะเกิดอะไรขึ้นอีก ถ้าเลือกได้เธออยากจัดการปัญหาในส่วนของตัวเองให้มันเรียบร้อยก่อน อย่าหลอกวิวอีกนะคะ ไม่ทำแล้ว พี่ไม่ทำแบบนั้นแล้วแน่นอน ตอนนี้ วิวเหลือพี่จินแค่คนเดียว ถ้าไม่มีพี่แล้ววิวก็ไม่มีใครแล้วนะ อีกด้านหนึ่ง ชิดชนกถึงกับยืนตัวแข็งทื่อเมื่อได้ยินเรื่องราวของสาวรุ่นลูกอย่างวาริชา น้ำตาค่อยๆไหลรินออกจากในตากลมโต หัวใจเหมือนโดนอะไรหนักๆกระแทกเข้าอย่างแรง วิวได้แต่มองแล้วก็หลบไปร้องไห้ จะโทรหาพ่อหรือพี่วุฒิเขาก็ไม่อยากคุย ส่วนแม่วิวก็ไม่มี มันชัดเจนจนไม่ต้องซักถามอะไรให้มากความ ลุงเมธที่หลุดออกมาจากปากของจิน กับพี่วุฒิที่มาจากปากของวาริชา มันคือวรเมธแล้วก็วุฒิพัฒน์แน่นอน ส่วนวาริชาหรือน้องวิวนั้น ชิน ชิดชนกหันไปมองคนข้างๆที่ไม่รู้ว่าเดินมาตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ชุติมาส่งยิ้มให้กับน้องสาวแล้วก็ปาดน้ำตาให้กันอย่างอ่อนโยน เธอเองก็ได้ยินเรื่องราวทั้งหมดเช่นกัน เพราะว่าน้องสาวเดินออกมาจากบ้านตอนมืดๆค่ำๆเป็นห่วงก็เลยเดินตามออกมาเช่นกัน พี่ชุ นั่นน้องวิวของเราค่ะ ชุติมาพยักหน้ายิ้มยิ้มแต่เป็นยิ้มที่เศร้าสุดชีวิต พี่ได้ยินเหมือนกัน ได้ยินเหมือนกับชินได้ยินทั้งหมดเลยแหละ เราจะทำอย่างไรกันดีคะ ชินไม่คิดว่าเราจะเจอยายหนู มันทั้งดีใจและก็เจ็บปวดไปพร้อมๆกัน พี่เมธไม่ดูแลลูกอย่างที่สัญญาเอาไว้ เพราะฉะนั้นเรามีสิทธิ์ อย่าเลยชิน เพราะความทรงจำของวิวมีแต่พ่อเขานะ จากที่พี่ฟังมา ใช่ มันก็แค่อารมณ์น้อยใจ ที่ผุดขึ้นมาเวลาได้ระบายความเศร้าออกมา แต่ว่านั่น ลูกสาวของพี่ชุนะคะ ชิดชนกร่ำไห้หนัก จนชุติมาต้องลากออกมาจากที่เดิมเธอไม่อยากให้เสียงมันดังไปถึงเรือนรับรองที่พักอาศัยอยู่กับหนุ่มคนรัก ผู้ชายคนนั้น เธอหวังว่าเขาจะดูแลวาริชาได้อย่างที่พูด ชินฟังพี่นะ ถึงพี่จะเป็นแม่แท้ๆของยายหนูก็จริง แต่พี่เป็นคนที่ทิ้งลูกมานะ พี่ทิ้งทุกคน น้ำตาเม็ดโตหยดแม่ แม้ว่าชุติมาพยายามกระพริบทีๆเพื่อขับไล่มันออกไปก็ตาม แต่ว่าพี่ก็มีเหตุผลของพี่ เธอสงสารพี่สาวตัวเองจับใจ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไร พี่ก็ไม่สมควรทิ้งลูกตัวเองนะชิน ให้ยายหนูคิดว่า แม่ของเขาน่ะ ตายไปนั่นแหละดีแล้ว บางทีมันคงไม่เจ็บปวดเท่ากับความจริง แล้วพี่ล่ะคะ พี่ไม่เจ็บปวดเหรอ ที่เห็นลูกตัวเอง ยืนอยู่ตรงหน้า แต่บอกไม่ได้ว่าเราคือแม่ของเขาสำหรับพี่ ชุติมาเงยหน้ามองขึ้นฟ้าแล้วก็ยิ้มออกมา แค่ได้มีโอกาสได้เห็นหน้ายายหนู ก็ถือว่าเกินคาดแล้วล่ะ นับจากนี้ไป พี่จะคอยปกป้องลูกอยู่ห่างๆ อยากเห็นยายหนูมีความสุข พี่ขอแค่นั้นก็พอ แต่เหมือนตอนนี้กำลังทุกข์ใจนะคะ พี่ถึงได้บอกว่า เราควรคอยดูอยู่ห่างๆยังไงล่ะ ถ้าเราแสดงตัวไป เรื่องมันจะกลับมาวุ่นวาย แล้วผู้ชายคนนั้นจะตามมาราวีพี่ไม่มีที่สิ้นสุด ตัดทั้งทีก็ต้องตัดให้ขาด สิ่งที่เธอพบเจอมา มันยังวนเวียนทำร้ายกัดกินใจจนถึงตรงนี้ เธอเลือกที่จะเดินออกมา โดยทิ้งลูกให้วรเมธดูแลเพียงคนเดียว ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ เธอก็ยังยืนยันที่จะทำแบบเดิม ทุกวันนี้ เธอตัดทุกสิ่งทุกอย่างออกจากชีวิตไปแล้ว แม้ว่าลึกๆแล้วยังโหยหา อยากตามหา อยากขุดคุ้ยสืบประวัติของลูก แต่เลือกที่จะไม่ทำ เพราะนั่นมันทำให้เธอคิดว่า ยิ่งรู้ก็ยิ่งเจ็บ เหมือนกับการตายทั้งเป็น แต่ในเมื่อฟ้าลิขิตให้ลูกเดินทางมาหาเธอถึงที่นี่ ก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ใช่ความเสียใจ แต่มันดีใจจนล้นอกต่างหากล่ะ ยายหนูของเธอเติบโตมาอย่างมีคุณภาพ แม้จะโกรธกับเรื่องราวที่ได้ยินมา แต่ความเหงาที่ซ่อนอยู่ในความเจ็บปวดของวาริชานั้น มันมีความเข้มแข็งแทรกซึมเข้าไปอยู่ด้วย การพูดจาฉะฉาน อย่างน้อยก็พอมีความรู้ติดตัว หาช่องทางทำมาหากินได้ ไม่ต้องรอพึ่งพาคนเป็นพ่อ ที่ไม่เอาอ่าวแบบวรเมธ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับกับดักร้ายลวงใจรักตอนที่ สิบสองทับสอง เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคนชอบกันหรือเปล่าคะ ตอนนี้เนี่ยก็เฉลยแล้วนั่นเองนะคะว่าแม่ของนางเอกคือใคร ก็คือคุณชุติมานั่นเองนะคะทุกคน ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามตอนต่อๆไปด้วยก็แล้วกันนะคะ ส่วนตอนนี้เนี่ยถ้าอ่านผิดพลาดตรงไหนไป หรือว่าออกเสียงได้ไม่ดีพอ ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ฝากทุกคนนะคะ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนอ่านอย่างเรา แล้วก็ทางนักเขียนด้วยนะคะ ส่วนใครนะคะที่ยังไม่ได้ไปกดติดตามช่องเราอีกหนึ่งช่อง ยังไงก็ฝากเข้าไปกดติดตามหน่อยนะคะทุกคน ลิงก์ก็จะอยู่ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็นะคะใครที่เข้ามาฟังใหม่ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามด้วยนะคะ ยังไงก็เจอกันตอนหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับฟังมาโดยตลอดเลยค่ะ